ในช่วงปีปีปีสี่แปดฮะปลายปีสี่แปดปลายปีสี่แปดนี่ผมนึกว่าผมแพ้พวกที่ผมทำงานอยู่
ครับครับ เออ
อ่าผมก็ไปหา หมอที่ ที่คลินิกเป็นผิวหนังนะครับ
ครับ
แล้วคุณหมอก็จะให้ครีมทามาแล้วก็ให้ ยามากิน
อืม
แล้วยาแก้แพ้แล้วก็ยาอะไรอีกเป็นสามสี่เม็ด เขาบอกผมเป็นภูมิแพ้ผิวหนัง
ภูมิแพ้ผิวหนังอ่าฮะ
ครับเป็นนิดเดียวฮะ
คันไหม
คันครับ คันคันฮะเกาตรงที่ว่าเป็นผื่นนิดนะฮะ
คันเกา จนเป็นแผลเลยไหมฮะ
ไม่เป็นฮะแค่เลือดซิบนิดนึงฮะ
เออนั่นแหละเป็นแผลแล้วฮะ
แต่
<laughs> เลือดออกนี่แหละเป็นแผลแล้วฮะ
ก็ก็ก็ ก็ทานทานทานยาไปแล้วผมกลับไปที่ปัตตานี
ครับ
นะครับกลับไปปัตตานีพอกินยา มันเริ่มหายแต่มันแดงครับ พอกินยาชุดนั้นหมดปุ๊บ สิบวันฮะกินยาหมดปุ๊บตอนนี้มันมันเริ่มขึ้นเป็นผื่นแดงทั้งมือครับ
อืม
รู้สึกว่าแสบมาก
อ๋อจากนิ้วลามมาทั้งมือ
ทั้งมือเลยฮะก็แดงหมดตอนนี้พอช่วงนั้นก็เริ่มเริ่มลอกฮะ เป็นผื่นเริ่มลอกเป็นชิ้นเล็กๆ
สะเก็ด
เป็นสะเก็ดเป็นสะเก็ดนะฮะ
อืมอืม
ทีแรกไม่เป็นเป็นนิดเดียวแล้วผมก็ดึงพอดึงแล้วก็มันเป็นเส้นฮะ เป็นเส้นมามันถูกหนังมันก็เจ็บ
อืมอืม
ก็แสบเอ๊ะเป็นอะไรวะผมนอนกลางคืนนี่คันมากฮะจนลูกชายนอนกับลูกชายลูกชายเอา เอาเชือกครับ มามัดผมอย่างเงี้ยครับไม่ให้เกาฮะ เออเพราะลูกชายเออพ่อเกาอะไรเงี้ย
เออมีแต่พ่อจะไปมัดลูกนะนี่ลูกมามัดพ่อ
นะครับ มัดมัดแบบแบบไม่ให้เกาอ่ะผมสงสาร
เขาพอนอนก็ยังไงมันก็คันก็เกา
ครับ ครับพอดี น้องที่ทำงานด้วยกันอ่ะ
ครับ
เขาเล่น คอมพิวเตอร์พวกเว็บไซต์พวกดู
อืม
Google นะครับ
อ่าฮะ
เขาก็บอกพี่เนี่ยอยากรู้อะไร พิมพ์นี่เข้าไปเลย
อ่า
อ่าพอพิมพ์ปุ๊บมันก็ขึ้นมาผมก็คลิก ปุ๊บมาเจอไอ้นี่ครับ
อ๋อศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทย
รูปรูปเนี่ย ครับผมก็คลิกเข้าไป
คุณดูออกด้วยเหรอว่ามันเป็นมังคุด
อ๋อครับนะครับ เนี่ยผมก็ดูเนี่ยครับ
<laughs> โอ้เดี๋ยวอาจารย์พิเชษงอน
มันขึ้น ครับผมก็ดูปุ๊บแล้วก็มาเนี่ยศูนย์วิจัยนี่ครับเกี่ยวกับมังคุดผมก็ดูไปทีเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยมาเจอ
<laughs> ครับ
เอ่อตัวหนึ่งครับ
หัวข้อที่บอก
ครับตัวหนึ่ง
เรื่อง
เรื่องเกี่ยวกับสะเก็ดเงิน
อืม
ผมก็คลิกเข้าไปดู
เคยได้ยินมาก่อนไหม
เคยครับเพราะผมดูข้อมูลหมดครับ
เคย อ่าเสร็จปุ๊บศึกษาต่อ
ศึกษาต่อมาดูนี่มาเจอ เบอร์โทร
ครับ
เบอร์โทรที่คนที่ขายครับ
อ่าอ่า
ผมก็เล่าอาการให้ฟัง <coughs> คุณแม่บอกว่าคุณอยู่ที่ไหน
ครับ อืม
ผมผมบอกผมอยู่เออบางซื่ออยู่ตรงนี้นี้เขาบอกอ้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปหา
ครับ อืม
คุณเหมียวก็แนะนำมาเจอปุ๊บผมอ่ะขอดู ก็เป็นอย่างนี้เขาก็แนะนำใช้ พอผมบิมไปได้ประมาณสัก สิบห้าวันครับ
บิมทาน
ทั้งทาน
สีอะไรฮะ
กับทา
ทานทานสีอะไรฮะ
สีส้มฮะ
สีส้มทุกวันนี้ยังต้องทานไหม
อ๋อทานครับ
ก็ทานเป็นประจำ
ครับ
ถึงแม้หายแล้วเหรอฮะ
ครับ
ว่าสิ่งแรกที่ควรจะทำลดปริมาณลง
อ๋อลดแล้วครับ
อืม
คือแบบว่าช่วงแรกเนี่ยน้องที่เขามาเนี่ยให้กินเช้าสอง
ครับ เช้าสองเม็ด
สองเม็ด ช่วงเย็นช่วงก่อนนอน
ก่อนนอน
สองเม็ด
สองเม็ดนะฮะ
แล้วก็เสริมด้วยน้ำมังคุด
ครับ
อืม
น้ำมังคุดเมื่อก่อนกินก่อนนอน
ครับชัดเจน
อืม
ผมก็ถามว่ากินก่อนนอนกินตอนเช้าแตกต่างไงเขาบอกกินช่วงเช้าจะดีกว่า
ครับ
แต่ผมก็กินทั้งเช้าทั้งเย็นครับ
อืมนะ
ก็ฮะ แล้วก็พอเป็นกินมาได้สักพักหนึ่งนะฮะกินหมดไปสี่ขวดแล้วก็น้องก็บอกเริ่มลด
<laughs> ครับ อืม
ก็เหลือ อ่ามื้อละสองเม็ด
ครับ
จากจากจากสี่เหลือสอง
อือฮึ
ปัจจุบันนี้ เหลือเม็ดเดียวครับ
เหลือเม็ดเดียว